เอาไปทำเขาเรียกว่า ทำควายชนกันนะครับ เอาให้เด็กเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ใช้ใบนี้นะครับ วิธีการทำนะครับทำอย่างนี้นะครับ ฉีกใบออกนะครับ ฉีกออกสองฝั่งนะครับ แล้วก็เอามาไขว้กันอย่างนี้นะครับ ถ้ามีมะม่วงอยู่บ้านนะครับ ลองทำดูนะครับ หาอะไรมาแหย่ตรงกลางนะครับ อย่างนี้ จากนั้นก็ ทะลุข้างหลังนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเขาควายนะครับ แล้วก็จะเอาไปเล่นกันนะครับชนกัน ขยับได้นะครับ นี่ นี่คือของเล่นนะครับ สมัยผมเป็นเด็กนะ ครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะเอาไปชนกันนะครับ <laughs> นี่คือการประยุกต์เล่นนะครับ ของเด็กๆนะครับ ถ้าใครอยู่บ้านก็เอาไปทำให้ลูกเต้าเหล่าหลานดูนะครับ